Back up ให้ผมหน่อย ผมจะใช้ pentatonic อย่างเดียวนะครับ ใช้แบบง่ายๆนะครับ อย่างพี่โรเบิร์ตใช้ pentatonic อย่างเดียว pentatonic อย่างเดียวไม่ต้องมีเทคนิคไหนเลย F sharp major 7 B dominant F sharp G minor 7 E flat dominant A กลับไป F G dominant ต่อไปพี่โรเบิร์ตเมโลดี้ให้ผมหน่อย ไป จบแล้ว ง่ายๆครับ A2 เยี่ยม ท่อน B ครับ ยากสุด เยี่ยม เยี่ยม ไปเดี๋ยวเราจบ เยี่ยม เนี่ยครับ ก็ให้เห็นว่าเทคนิคแจ๊สเนี่ยเขาสามารถไปอยู่ได้ทุกที่ แล้วก็เริ่มจากง่ายๆ คือ pentatonic ที่อยู่ในคอร์ดโทนง่ายๆ แล้วก็เราก็ใช้เดินด้วยความเร็วต่างๆ อย่างพี่โรเบิร์ตเนี่ยมาเรียนกับผมได้เนี่ยก็สักพักหนึ่งแล้ว จากที่ไม่เข้าใจในเรื่องของคอร์ดโทน จากที่ไม่เข้าใจในเรื่องของ pentatonic ตอนเนี้ยไปแล้วได้ด้วยความเร็ว 120 30 up จนไปถึง 150 up ด้วยความคล่องตัวกล้ามเนื้อมีเขาเรียกว่ามีลักษณะการยืดหยุ่นที่ดีไม่เจ็บ การเล่นเร็วเนี่ยไม่ยากครับ แต่การเล่นให้เข้าถึงเรื่องของคอร์ดเนี่ยจะต้องมาเรียน